เหลือน้องรุนละ
ครับ
จ้ะ
เหลืออะไรอีก
แล้วนี่สระผมมานะ
ไม่ปรับพนุ่มสิ
อ๋อโอเค
แล้วหอมหอมเพราะเขาให้โน้ตดม
จริงๆแล้ว
โอเลเมน
อยู่เมื่อกี้
ยังเหลืออีก
โอเลเมน
ไปแล้วน้องจินเลตละ
โอ้จริงๆมันก็เกือบหมดแล้วนะเนาะก็เหมือนที่น้องที่พูดมานะฮะง่ายสุดเลย
แพนทีนสิยังไม่ได้ขายแพนทีนเลยแพนทีนไหมแพนทีนไหม
เอาแพนทีนเหรอแพนทีนต้องบอกว่าเป็น ยาสระผมนะครับที่มีพรีเซนเตอร์สวยที่สุดในโลกนะครับ
นี่
ใช่แล้วค่ะ
เพียบเลย
ตอนนี้มีถึง3 ท่านละ
มีทั้ง 3คน
เมย์คุณนุ่นวรนุชกับเจนนิเฟอร์แคน
เฮ้ยได้ยินว่าที่ 13 นี้จะมีมา1คนใช่ไหม
กำลังจะเราต้องเงียบไปก่อน
เรามาพอดี
ตาเป็นประกายเลย
เรามาพอดี
ความลับ
ตาเป็นประกายเลย
นะจ๊ะ
ตายบ้องข้าวหลามเรียบร้อยแล้วตอนนี้
บอกบ้องข้าวหลามเนี่ย
นะ บ้องข้าวหลามเลย
และดูแบบว่า
นะ ใหญ่มากนะ
อาหารไฮโซอ่ะ
ถูกต้อง
นะ
ดีไม่เรียกปลาร้าครับ
จ๊ะคุณแอนน้องผสมแล้วก็น้องรถเมย์เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับสภาพทรงผมที่แตกต่างกันไป
ถูกต้อง ใช่
บำรุงได้ฝากถึงการดูแลตัวเองแล้วฝากถึงผลงานกันบ้างดีกว่า
ผมยังไม่ได้ฝากเลยนะยังไม่เสร็จเลย
อ้าว
แต่ไม่เป็นไรถ้าเราพูดได้
ก็แต่ยืนหล่ออยู่นั่นนาน
เดี๋ยว
พี่มีเวลาชั่วโมงเดียวรู้
แต่ผมให้ได้2 ชั่วโมง
ถามพี่ไหมว่าพี่อยากอยู่2 ชั่วโมงหรือเปล่า
เย็นไม่ถาม
ถามแฟนๆไหม
เย็นนี้ว่างไหมเย็นนี้ว่างไหม ว่างไง
ถามจะมองเขาไหมว่าเขาให้เวลาเราไหม ที่จ่ายตังไปก็เยอะ
ผมไม่ว่าง
20 ชั่วโมงก็ยังไหวนะครับ
แล้ว เอามาว่าต่อเนี่ยจะขายอะไรต่อว่ามา
ก็จริงๆไม่มีอะไรนะจริงๆต้องบอกว่า ด้วยการที่ทำงานกับ P&G มานานนะครับก็สินค้าของ
ค่ะ
P&G นะครับไม่ต้องนั่งนะครับไม่ต้องนั่งสินค้าของ P&G เนี่ยมีหลายอย่างนะครับจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่นี้
ครับ ใช่ใช่
จ้ะ
นะครับแต่ว่าในโปรเจกต์นี้เนี่ยที่จะได้แคมเปญแบบนี้นะครับก็ต้องเป็น6ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมยังไงก็
เท่านั้นโอ้
ฝากเอาไว้ถึงสินค้าอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่
มีเยอะเดี๋ยวไล่
กลุ่มนี้ด้วย
ผมฝากไว้แล้วยินเล็ตโกนหนวด
ฟังเดี๋ยว
น้อยนี่
เดี๋ยวไล่ฟังมีโอเล
นะ
มีแพนทีน
นี่ผมไล่นิดนึง Rejoice
Rejoice Head and Shoulder
ไม่มีใครจำได้เลยว่าเราเคยเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อน
Carol Sense ใช่เจอกันงานแรกก็งานนั้นแหละ
ครับเพียบเลย
นะจ๊ะหรือจะเป็น Oral B
ถูกต้อง
มีดาวนี่แล้วก็ซักผ้าก่อนด้วยแฟบนะคะเลือกได้หมดเลยจริงๆลาผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะทีเดียว
ใช่แล้ว ก็หลายๆคนที่อยากจะเจอศิลปินของ The Star นะครับแล้วก็พวกเรานะไม่ว่าจะเป็นเก่งน้องนทหรือว่ารุจหรือว่าจะเป็นคนอื่นอีกนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ
ใช่เยอะแยะมากมาย
สามารถที่จะมาเจอกันได้ในงานของ P&G ทั่วๆไปนะครับผม
ตลอดก็
เหมือนเราโคกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ซื้อเยอะๆโหวตเยอะๆจริงเหรอถามด้านหลังไหม
ไม่ถามก็ได้ไม่เป็นไร
นะคะมาเริ่มจากการฝากถึงผลงานดีกว่าเอาน้องเล็กสุดก่อนน้องโน้ตจ๋า
ครับผมก็
น้องโน้ตเหรอ
เอาน้องเล็กสุดนะ
ชื่อโน้ตไหมเป็นผู้หญิงหรือเปล่าให้ผู้หญิงก่อน Lady First ข้างหน้าก็ระวังของขลังน้องโน้ตจะโผล่ด้วย
ไอ้พวกนี้ชอบนะเนี่ย
อยู่ข้างหน้าเนี่ย เขาเลือก
ไม่ใช่พี่อ๋อ
เอามาแล้วโน้ตจ๋าฝากถึงผลงานนิดนึงดีกว่า
ค่ะนั้นก็ฝากผลงานอัลบั้ม The Star 7 ของพวกเรา
ครับ
The Star 7 ด้วยค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็ไปซื้อกันไว้ ถ้าเกิดใครไม่อยากซื้อก็โหลดได้ที่ดอกจัน 1 2 3 5 0 0
ครับ เพลง
5009
9
เพลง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 
แล้วกดโทรออกนะฮะ
เพลงของโน้ตเพลงอะไร
เพลง แล้วก็วันนี้นะคะเดี๋ยวน้องนดรับปริญญาเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ละ
อ๋อไม่ใช่เหรอปกติเห็นใน งานรับปริญญาจะใส่อย่างนี้ไว้อ๋อไม่ใช่นะ
อินเทนมาก
อุตส่าห์ใส่มาให้เป็นสีฟ้านี่
อ๋อ
ใช
เราก็หากิมมิกมาก็ฝากถึงผลงาน
่
นี่
สาวสวยของเรา
จะบอกว่าถ้าไม่ใช่น้องนทนี่ไม่กล้าใส่นะ
สวยทำไมล่ะน่ารัก
คือก็ถึงบอกไงมันดูดีไงแต่ถ้าหากว่าคน
อ๋อ
ลอง
อื่นถ้าเป็นเก่งใส่เนี่ยนะ
พี่รุ่นมีอะไรอยากจะพูดกับน้องหรือเปล่า
จะให้เก่งใจทำไม
กลับบ้านไป
จะดีเหรอผมนี่ลงเจลมาเยอะมากประมือให้สาวสวยของเราคนแรกด้วยน้องเล็กสุดจากบ้านเดอะสตาร์ค่ะน้องโนตจ้า คนที่สองบ้างไล่ตาม
อ่ะ
rate อายุ
แล้วทำไมผมต้องสุดท้ายตลอดเวลาเนี่ย
แก่สุดไง
ก็แหม ไม่เราเป็นแข็งแกร่งไง
อ๋อ
เราเป็นแบบแข็งแกร่ง
ไม่ใช่แข็งแกร่งเขาเรียกว่าสุดท้ายที่เด็ด
อยู่นานสุดไง
ทีเด็ดนะฮะโอเค
แก่สุดก็งั้นแหละนิดนึงมา
ฮะ ก็ วันนี้มีแฟนคลับคนอื่นมาเต็มหมดเลยฝากด้วย
ครับ แฟนกับตัวเองก็นั่งอยู่ข้างหน้าแหม
คนรู้กันหมดแล้วคนนี้นะครับก็ ติดตามผมได้นะครับทาง
ค่ะ
Entertainment Update ตอนนี้เป็น Weekend นะครับเป็น Weekend
เดี๋ยวด้านบนพูดด้านล่างมีดอลลิ่งวิ่งด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งดิ ถ้าใครมองไม่เห็นอ่านข้างล่างนี้
ด้านบนพูดด้านล่างมีดอลลิ่งวิ่งด้วยอ่ะ
เป็นภาพประกอบ
เอาก็ทำมาหากินให้กันหน่อย
เฮ้ย วันนี้จะโชว์หยิบนู่นหยิบนี่เล่นเยอะจังเลย
พอแล้ว เก็บไว้ข้างหน้านี่น้องก็ถือเอง
ยังพูดไม่ถึง
นานๆทีนานๆทีมันจะมีหน่อยต้องนิดนึงนิดนึง
แย่งแฟนคลับถือตลอดเวลา
ครับ
อ้าวว่ามา
ก็มี Entertainment Update Weekend นะครับวันเสาร์
เย้
ครับ
กับอาทิตย์นะฮะตอนเที่ยงแล้วก็รีรัน
เออ
4 โมงเย็นนะครับ
จ้ะ
ก็ทาง Act Channel เนาะ
อ่า
ถ้าใครยังไม่มีก็ถ้าไม่มีตังค์เดี๋ยวผมออกค่าจานให้ก็ได้
ฮะ เดี๋ยว ของตัวเองอะจ่ายหรือยัง
มีแล้ว
ไปช่วยคนอื่นกับของตัวเองจ่ายหรือยัง
แหม
ได้ยินว่าอยู่บ้านยังดู357อยู่หรือเปล่าวะ
ก็นี่ไงช่อง 5ไงนี่ไงอันนี้เลย
นะ
อันนี้เลย
เจอกันได้
คือ
คนเดือดก็เล่นเป็นนางเอกผมยาวที่เห็นไหมล่ะ
ครับ
ไม่ใช่ คนเถื่อนครับคนเถื่อนเดี๋ยว
โอ้ยนด
โอ้คนรับเลย
ผมได้จริงใจมากอ่ะ
คนเถื่อนทางททบ 5นะครับหลัง
ผม
ดีเลยดีเลยไหม
จากเรือนแพนะฮะ
ละคร
ดีเลยไหม ดีเลยมากเลยอ่ะ
ละครเรื่องแรกก็สมตัวเลยจริงๆนะ
ไม่แกล้งน้อง แกล้งน้องอีกแล้ว
วันนี้พี่เล่นผมเยอะจริงๆ
หมดแล้วยัง
นะฮะก็คนเถื่อนหลังจากเรือนแพนะ
เออ
ครับครับ
ครับเมื่อช่วงประมาณเดือนหน้านะตอนนี้ก็ดูพี่โตโน่ถอดเสื้อผ้าไปก่อนแล้วกัน
นี่จะบอกว่าไม่เก่งไม่ธรรมดานะครับฟิตเนสบ่อยมากเดี๋ยวคนเถื่อนเนี่ยต้องถอดเสื้อแน่นอน
โชว์เลยไหมโชว์ไหม
เฮ้ย
โชว์เลยไหม
ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไปมีซีนให้ลุ้นด้วยนะ
อ๋อ
จะบอกอย่างหนึ่งนะครับ โตโน่เนี่ยนะครับถอดเสื้อเดี๋ยวเก่งบอกว่าอย่าไปยอมถอดกางเกง
และนี่คือน้องอีกหนึ่งคนของเราค่ะน้องเก่งเดอะสตาร์ค่ะ มาเถอะ มาเถอะท่าน
ครับ
เล่นแล้วซะ
อนุโมทนาบุญครับท่าน
สาธุนะครับ
เชิญนะครับ
ก็มีอัลบั้มเต็มนะครับโรแมนติกรุทนะครับตอนนี้ก็วางแผงเรียบร้อยแล้ว
ถือโชว์ไหมถือโชว์ไหม
นะตะกี้นี้
ถือโชว์ไหม
ไม่เป็นไรนะครับก็หลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะครับถ้าหากว่านึกไม่ออกนะครับพยายามแยกให้ออกระหว่างอัลบั้มรุทโรแมนติกรุทนะครับกับ 2PM นะครับแยกให้ออกนะครับ
ค่ะ ครับ นี่ไง
โอ้โหกล้
มันใกล้เคียงกันมาก
นี่ไง
าเนาะ
บางครั้งเราต้องกล้าหาญ
มันก็ดูสิเห็นไหมมันใกล้เคียงกันมาก
คล้ายกันตรงไหนนี่
บางครั้งเราต้องใช้ความกล้าหาญ
แล้วประเด็นนะแหมปลดกระดุมลงมาถึงเม็ดที่3ด้วย
แน่นอน
เขาเรียกว่าเป็นแบบ
จริงๆถ้าปลดถึงกางเกงเนี่ยปลดไปแล้วนะครับ
โบนัส
แต่เสียดาย
อัลบั้มหน้าปลดถึงกางเกง
เป็นโปรโมชั่นเป็นโปรโมชั่นเขาบอกว่า
นะใช่
ตอบแทน
ด้านในเพลงเพราะมากก็ไปเลือกฟังกันได้ชอบแบบไหนก็เลือกฟังกันได้นะคะ
ใช่ครับผม แล้วจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับที่ชื่อว่าไม่มีอะไรจะคุยนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย
นั่นก็คือ จริงเหรอ
MV กำลังจะออกแล้ว
รุดไม่มีอะไรจะคุยจริงเหรอ
แล้วนางเอก MV ล่ะ
พี่นั่งอยู่ข้างล่างพี่แทบจะไม่ได้ขึ้นมาเลยอ่ะ
ต้องรอดูต้องรอดู
เพลงเดียวพี่เกดเราคุยนะนาน
ต้องรอดูนะครับ MV ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง character ตัวที่แบบเปลี่ยนมากๆจริงๆนะครับของรุจ
จริงเหรอจริงเหรอเดี๋ยวจะรอดู
ใช่ เป็นคนเถื่อนไปเลยนะครับต้องรอดู
นะ
ขอบคุณครับที่ช่วยขายของ
และนี่คือน้องคนโตของเราในวันนี้ค่ะน้องรุจเดชา นะคะ น้องๆทุกคนฝากถึงผลงานแล้วก็ฝากถึงการช้อปปิ้งในงานด้วยอย่าลืมนะคะสินค้าของ
ขอบคุณมากนะครับ
P&G ครบทุก 499 คูปอง1ใบหย่อนกล่องวันนี้วันสุดท้ายแล้วรถยนต์นิสสันมาร์ชนะคะเครื่องเล่น iPad 8 รางวัล voucher 1,000 บาทอีก 20 รางวัลนะคะจับรางวัลวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะคะพรุ่งนี้
วันพุธ
เรามีคอนเสิร์ตอีกเหมือนกัน
ใครมาใครมา
เบนสุพล
เบลนะ
เบลสุพล เบล